สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิกาณดา ศรีกระสังค่ะ จะมานำเสนอวิจัยสื่อชิ้นงานของวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ค่ะ วิจัยสื่อชิ้นงานของเราในวันนี้คือการพัฒนาความสามารถด้านการเขียนแบบเน้นบูรณาการด้วยสื่อการเรียนการสอนคำนี้ดีเรื่อง Sentence Building ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจบริการของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1 ห้อง 3 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ค่ะ วิชาที่จะใช้ก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะคะในการ นำขบวนการเขียนจากไทยไปอังกฤษนะคะ Statement of the problem ค่ะ ปัญหาที่เราค้นพบในการเรียนการสอนเกิดขึ้น 1 ค่ะ ทักษะด้านการเขียนภาษาอังกฤษไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ 2 ทักษะวินัยในการฝึกฝนภาษาในการเขียนค่ะ 3 สิ่งแวดล้อมค่ะ การเขียนการเรียนในรูปแบบเดิมๆค่ะ 4 ค่ะ รูปแบบการสอนไม่เหมาะสมกับผู้สอนค่ะ และผู้เรียนค่ะ วัตถุประสงค์ในการทำวิจัยในครั้งนี้คือ 1 เพื่อพัฒนาทักษะด้านการเขียนแบบเน้นขบวนการภาษาอังกฤษของนักเรียนนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1 ห้อง 3 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ 2 เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์การแต่งประโยคภาษาอังกฤษแบบเน้นขบวนการของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 1 ห้อง 3 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ โดยมีแบบทดสอบในการทำค่ะ 3 ค่ะ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อรูปแบบการเรียนการสอน ของสื่อการเรียนการสอน เรานำสื่อคำนี้ดีมาใช้ให้กับนักเรียนค่ะ แบบประเมินความพึงพอใจเราจะใช้ Google Form ในการทำแบบประเมินค่ะ ส่วน ตัวที่ เป็นข้อสอบในการวัดของเด็กเราจะใช้ตัว Worksheet ค่ะ Live Worksheet ในการทำ ส่วนสื่อคำนี้ดีเราจะใช้ตัว Padlet ในการทำสื่อนะคะ เป็นกระดาน ชนวนออนไลน์อะค่ะในการทำสื่อก็คือเด็กหลายๆคนเข้ามาแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นได้นะคะ ตัวนี้ ประชากรกลุ่มตัวอย่างของเรานักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1 ห้อง 3 รวมทั้งหมด 20 คนค่ะ ในการทำแบบทดสอบแล้วก็การทำใช้สื่อในครั้งนี้ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ เราใช้ค่า IOC ในการประเมินค่ะ เท่ากับค่า IOC ผลสัมฤทธิ์ออกมาก็คือ 0.85 ค่ะ ก็คือมากกว่า 0.5 นั่นเองนะคะ เมื่อเปรียบเทียบคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนพบว่านักเรียนระดับ นักเรียนนะคะ ผลคะแนนหลังเรียนและก่อนเรียนนะคะ มีค่าต่างกัน โดยที่ก่อนเรียนมีค่าน้อยนิด ส่วนหลังเรียนจะมีค่ามากขึ้นค่ะ มีค่าระดับสถิติที่ 0.82 ค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ความประเมินความพึงพอใจของนักเรียนในการใช้สื่อครั้งนี้ ความสนุกสนานแล้วก็อารมณ์หลากหลายที่ค่ะนอกเหนือจากแค่เขียนบนกระดาษธรรมดา เราใช้ กระดานฉนวนในการเขียนค่ะ ก็คือเป็น Padlet ในการทำสื่อครั้งนี้ค่ะ ผลประเมินนะคะ ความพึงพอใจอยู่ที่ 4.4 ค่ะ ระดับมากนั่นเอง การพัฒนาความสามารถด้านการเขียนแบบเน้นขบวนการด้วยสื่อคำนี้ดีเรื่อง Sentence Building ค่ะ เราจะให้เด็กหัดแต่งประโยคให้เป็น โดยให้เด็กแต่งประโยค เพื่อนำไปพูดให้กับในชีวิตจริงได้ ค่ะเมื่อสักครู่นะคะ ได้ดูวิธีการใช้สื่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเมื่อสักครู่ที่เราให้ชมสื่อนะคะ สื่อเมื่อสักครู่เป็นสื่อของ Padlet นะคะ คือกระดานเขียนออนไลน์นะคะ แสดงความคิดเห็นเด็กหลายๆคน จะอยู่ที่ไหนก็ตาม หรือว่าจะ work from home ในช่วงหรือว่าเป็นหวัดหรือเกิดอุบัติเหตุ นักเรียนก็สามารถที่จะมาเรียนกับเราได้นะคะ โดยการ เราจะให้ส่ง QR code ไปหรือรหัสห้องเรียนนะคะ เด็กนักเรียนก็สามารถแสดงความคิดเห็น แล้วเราก็จะเห็นเด็กนักเรียนแสดงความคิดเห็นได้หลากหลายขึ้นนะคะ แล้วเด็กนักเรียนก็จะสามารถเห็นของเพื่อนด้วยว่าไอ้เพื่อนตอบถูก ฉันตอบอย่างแบบนี้ ทุกคนตอบไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นการแสดงความคิดเห็นเหมือนเราตั้งโจทย์ให้เด็กแล้วเด็กลองพิมพ์เข้ามาว่า ภาษาอังกฤษเธอลองคิดแบบนี้สิว่ามันจะออกมาแบบไหนนะคะ ก็เด็กได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็หลากหลายขึ้นนะคะ ตามหัวข้อเลย จะสังเกตว่าคุณครูสามารถเดินดูได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งรอที่กระดานเพื่อเขียน นะคะ เด็กๆก็สนุกสนานในการเรียนการสอนได้นะคะ เหมาะสำหรับเด็กโตตัวนี้นะคะ ไม่เล่นจนเกินไป แล้วก็ไม่หลุดหรือไม่วิชาการจนเกินไปนะคะ แล้วก็เน้นสาระด้วยนะคะ ก็เหมาะกับเด็กสำหรับวัยนี้ของปีหนึ่งด้วยนะคะ เสนอแนะของเรานะคะคือ การพัฒนาสร้างบรรยากาศที่ห้องเรียนนะคะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการสอนที่หลากหลายนะคะก็คือเราเอาตัวเนี้ยมาเป็น สื่อการเรียนการสอน ในการวัดความสามารถของเด็กนะคะในการพัฒนาความสามารถด้านการเขียนแบบเน้นขบวนการด้วยสื่อคำนี้ดี เรื่อง Sentence Building ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจบริการ ดิฉันนางสาววิกาณดา ศรีกระสังจากวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ต้องจบรายงานเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ